dtacbuddy เพื่อนซีคู่ไอทีคุณมาแล้วค่ะ ใครใช้ iOS8 บ้างยกมือ ลูกแก้วก็ใช้ค่ะ แต่ iOS8 นะคะ พบปัญหาแบตเตอรี่รั่วไหลอีกแล้ว แต่มันก็เป็นทุกการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเปล่า จากหลาย ๆ เสียงนะคะก็บอกมาว่าแบตเตอรี่ 100%ใช้งานทั่วไปได้เพียงแค่ 4 ชั่วโมงค่ะ แต่แบตก็จะหมดเกลี้ยงซะแล้ว ซึ่งอาจจะเป็นบั๊กใน iOS8 และฟีเจอร์ใหม่ ๆ ที่เพิ่มเข้ามามากมายใน iOS8 ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ที่แน่ ๆ เนี่ย เราป้องกันได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยมีวิธีการปรับแต่งเซตค่าต่างๆ เพื่อช่วยให้ประหยัดแบตเตอรี่ iPhone iPad iPod Touch ที่ใช้ iOS8 ได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ปิดฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับ Location Service นะคะ หรือว่า GPS การปิด Location Service ที่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ ก็ช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้มากขึ้นค่ะ ไปที่ Settings นะคะ แล้วก็ต่อด้วย Privacy หลังจากนั้นก็ไปที่ Location Services แล้วก็ไปที่ System Services ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ปิดตัวเลือกเหล่านี้ให้เป็น off ให้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Share My Location Spotlight Suggestions Wi-Fi Networking Location Based iAds 2 นะคะ ปิดฟีเจอร์ Share My Location ซึ่งถ้าใครไม่เคยคิดจะส่งพิกัดตำแหน่งอยู่แล้ว ก็ปิดซะค่ะ โดยไปที่ Settings ต่อด้วยไป Privacy แล้วก็ไปที่ Location Services แล้วก็ Share My Location ค่ะ สามารถที่จะปิดตัวเลือกเหล่า Share My Location นี้ให้เป็น Off ค่ะ อันดับ 3 นะคะ ก็คือปิดฟีเจอร์ Hand Off เป็นฟีเจอร์ใหม่ใน iOS8 ค่ะ ช่วยให้คุณทำงานเอกสารหรือเขียนอีเมลต่อเนื่องได้ระหว่างอุปกรณ์ที่รองรับอย่าง iPhone iPad Mac หรือใช้ iPad รับสายแทน iPhone แต่บางทีนะคะเราก็ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์นี้ ก็จัดการปิดซะ โดยไปที่ Setting นะคะ ไปที่ General ต่อด้วย Hand Off and Suggested Apps ปิดตัวเลือกเหล่า Hand Off นี้ให้เป็น Off ค่ะ 4 นะคะ ก็ปิดการแนะนำแอป หรือว่า Suggested Apps เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่แอบเรียกใช้ Location Service ค่ะ และยิ่งใช้ Location Service เยอะก็ยิ่งดูดแบตปิดซะค่ะ ไปที่ Settings นะคะ แล้วก็ต่อด้วย General ต่อด้วย Hand Off and Suggested Apps ปิดตัวเลือกเหล่า Suggested Apps นี้ให้เป็น Off โดยเลือกทั้ง My Apps และ App Store ส่วนที่นอกเหนือจากที่แนะนำนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกเปิดปิดได้ ลองดูค่ะ 5 นะคะ ก็ปิด Effect Zooming แล้วก็ Motion คือมีเอฟเฟกในส่วนของหน้าตาผู้ใช้ให้ดูสวยงาม ปิดแล้วการใช้งานต่างๆ ก็อาจจะสวยงามน้อยลงนะคะ แต่ทำงานเร็วมากขึ้นก็ต้องแลกกันค่ะ ไปที่ Settings นะคะ ต่อด้วย General ต่อด้วย Accessibility เลือก On ให้เป็นสีเขียวที่ Reduce Motion ค่ะ 6 ค่ะ ก็ปิด Background App Refresh และถ้าใครอยากจะเน้นประหยัดแบตมากกว่านะคะ ก็เลือกปิดฟีเจอร์นี้ไปดีกว่า ไปที่ Settings นะคะ ต่อด้วย General ต่อด้วย Background App Refresh แล้วก็เลือกปิด อันดับ 7 นะคะ เราก็สามารถที่จะปิด Automatic Downloads ค่ะ อัปเดตอัตโนมัติเมื่อมีการอัปเดตใหม่ แต่ถ้าลงแอปไว้เยอะๆ ก็ยิ่งทำงานตลอดเวลาเลยล่ะ ทางที่ดีปิดค่ะ ไปที่ Settings นะคะ ต่อด้วย Tunes and App Store ต่อด้วย Automatic Downloads แล้วเลือกปิดซะ สรุปโดยรวมนะคะ iOS 8 เนี่ยก็ถือว่ากินแบตไม่ใช่เล่นเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าการพัฒนาที่ไม่หยุดหย่อนของทีมงานค่ะ ก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นค่ะ แต่ว่าการปรับลดสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะเนี่ย บ๊ายบาย